ค่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างนะคะ ที่ประกอบด้วยจำนวนสามจำนวนนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนคู่ในการบวกค่ะ ค่ะ โจทย์ก็คือ เจ็ดสิบห้า บวกเก้า บวกกับ สี่สิบห้า นะคะ วิธีการเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะจับคู่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ มาดูวิธีการที่หนึ่งค่ะ เอา เจ็ดสิบห้า บวกกับเก้าก่อนนี่ ถ้าเป็นเลขแบบนี้นะคะ มีการทดด้วย เดี๋ยวเรามาตั้งบวกกันนะคะนักเรียน ค่ะ เจ็ดสิบห้า บวกกับเก้าค่ะ อ่า คุณครูเขียนตรงนี้ เจ็ดสิบห้า นะ บวกกับเก้า เจ็ดสิบห้า บวกเก้าค่ะ ห้า บวกเก้า ได้ สิบสี่ ค่ะ ใส่ สี่ ในหลักหน่วยนะคะ เลขหนึ่งนำไปทดค่ะ เจ็ด นะคะ ทดอีกหนึ่งเป็น แปด ค่ะ นะ เลขที่เราได้มา แปดสิบสี่ นะคะ เราก็จะเขียนเลย ตัวหน้าก็คือเกิดจากการที่ เจ็ดสิบห้า บวกกับเก้านะคะ ได้ แปดสิบสี่ ส่วนตัวหลังมายังไงเอ่ย ก็ลอกมาได้เลยนะคะ ลอก สี่สิบห้า มาได้เลย บวก สี่สิบห้า แล้วเราก็จะทำการบวก แปดสิบสี่ กับ สี่สิบห้า อีกครั้งหนึ่ง มันจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ โอเค ทีนี้มาดูวิธีการจับคู่แบบที่สองค่ะ เราจะเปลี่ยนคู่โดยเอาเก้า เอาเก้านะคะ มาบวกกับ สี่สิบห้า เก้า บวก สี่สิบห้า เป็นเท่าไหร่เอ่ย มาบวกกันนิดนึงนะคะ เก้า บวก สี่สิบห้า เอา สี่สิบห้า ตั้ง เนื่องจากว่า เลข จำนวนหลักมากกว่ามาตั้งนะคะ จะทำให้นักเรียนบวกได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่า แบบนี้ สี่สิบห้า บวกเก้า ห้า บวกเก้า ได้ สิบสี่ ค่ะ ใส่เลขสี่ในหลักหน่วย นำเลขหนึ่งไปทดนะคะ ที่หลักสิบ สี่ ทดอีกหนึ่งหรือบวกหนึ่งก็คือ ห้า ค่ะ อ่า ได้คำตอบคือ ห้าสิบสี่ จากสิ่งที่เราโยงเส้นไว้ เก้า บวก สี่สิบห้า ได้ ห้าสิบสี่ นะคะ เราก็เอามาเขียนเลย ส่วน เจ็ดสิบห้า จากไหน เกิดจากการที่เราลอกมาเลยค่ะ โอเค เจ็ดสิบห้า เอามาบวกกับ ห้าสิบสี่ อีกครั้งหนึ่ง มันจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อ่ะ เหมือนกันเลยกับข้อหนึ่งนะคะ อ่ะ อีกคู่หนึ่งที่เรายังไม่ได้จับคือ เจ็ดสิบห้า บวก สี่สิบห้า ค่ะ อันบวกตั้งบวกกันนะ เจ็ดสิบห้า บวกกับ สี่สิบห้า ค่ะ อ่ะ ห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่เอ่ย ห้าบวกห้าเป็นสิบ ใส่เลขศูนย์ในหลักหน่วยนำเลขหนึ่งไปฝากหรือไปทดหลักถัดไปนะคะ ทีนี้เรามาบวกกันค่ะเจ็ด ทดอีกหนึ่งเป็นแปดนะคะ บวกอีกสี่ค่ะ แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองค่ะใส่เลขหนึ่งยื่นออกไปใส่เลขสองนะคะแบบนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ผลการบวกเจ็ดสิบห้า กับสี่สิบห้าได้ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ และก็มาบวกกับ เก้าค่ะ แล้วเรามาบวกกับเก้านะคะคราวนี้ง่ายเลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบวกเก้าได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโอ้โห จากการที่ได้ทำตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่า วิธีการจับคู่ทั้งสามวิธี ไม่ว่าจะบวกใครก่อนผลลัพธ์ได้เท่ากัน แต่ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือ นักเรียน จะมีข้อหนึ่งนะที่หนูบวกได้ง่ายที่สุด นะคะ ข้อที่หนูบวกได้ง่ายที่สุดนะคะคือข้อนี้นั่นเองเพราะว่าเมื่อหนูบวกไปแล้วหนึ่ง หนึ่งจำนวนก็คือ คู่คู่เจ็ดสิบห้าคู่สี่สิบห้า บวกกันแล้วได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ปรากฏว่าอีกจำนวนหนึ่งเราแทบไม่ต้องบวกเลยนะคะเราเห็นเลขแบบนี้เราก็จะได้คำตอบผลลัพธ์ออกมาเลย แต่สำหรับข้ออื่น ข้อหนึ่ง ข้อสองเราจะต้องบวกมีการทดนะคะทั้งสองขั้นตอน เมื่อนักเรียนได้แปดสิบสี่มาบวกกับสี่สิบห้าแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องมีการบวกการทดอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ ก็จะยุ่งยาก นักเรียนสามารถที่จะ จับคู่ให้ถูกต้องจะทำให้นักเรียนเนี่ย บวกเลขได้ง่ายขึ้นนะคะเดี๋ยวมามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งก่อน การบวกจำนวนสองจำนวน บวกใครกับใครก่อนก็ได้ แล้วจึงมาบวกกับ ผลลัพธ์ อีกตัวหนึ่ง ผลบวกจะเท่ากันนะคะ อ่ะทีนี้การบ้านวันนี้ จะให้นักเรียนบวกเลขสามจำนวนในหน้าห้าสิบเอ็ดกับหน้าห้าสิบสองนะคะคุณครูจะทำตัวอย่างให้ดูแต่ว่า นักเรียนจะเลือกจับคู่ แค่วิธีการเดียว นักเรียนอาจจะเลือก วิธีการที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งคู่ตัวที่สองหรือตัวที่สองคู่ตัวที่สามหรือตัวที่สาม กับตัวที่หนึ่งคู่กันก็ได้นะคะทีนี้พิจารณาตามความเหมาะสมนะหลักการจับคู่สิบนะคะตรงนี้ มีอะไรกันบ้างที่บวกกันแล้วได้สิบ คู่ที่หนึ่ง หนึ่งบวกกับเก้าได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้สิบนะ ไม่ว่าจะเอาหนึ่งบวกเก้าหรือเอาเก้าบวกหนึ่งก็จะได้สิบ คู่ที่สองค่ะเอาสองไปบวกกับแปดได้ ได้สิบนะคะ ต่อไปเอาสามไปบวกกับอะไรเอ่ย บวกกับเจ็ด ได้เท่ากับสิบนะคะ ต่อไปข้อที่ เอาสี่ มาบวกกับอะไรเอ่ยบวกกับหกนะคะ จะได้เท่ากับสิบค่ะ ต่อไปคู่สุดท้ายห้าบวกห้านะคะ ได้เท่ากับสิบค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณครูจับคู่ห้ากับห้านะคะดูตัวอย่างตัวอย่างเลือกที่จะจับ แปด กับสองเนื่องจากว่า สองกับแปดเป็นคู่บวกกันนะคะบวกกันแล้วได้สิบนะคะโจทย์ตัวอย่างจึงเลือกจับคู่ที่หนึ่ง คู่กับจำนวนที่สามนะคะเพราะว่าสองตัวนี้เมื่อบวกกันแล้วมันจะมีผลลัพธ์ลงท้ายด้วยเลขศูนย์หรือเลขสิบแล้วเรานำไปทดหนึ่งมันจะง่ายขึ้นนะคะ อ่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราลองมาบวกกันดูไหม เด็กๆจะได้เข้าใจมากขึ้นนะว่าเพราะอะไรเราถึงจับคู่แบบนี้ ในตัวอย่างเลือกหกสิบแปดคู่กับสามสิบสองนะคะลองบวกกันดูหกสิบแปดน่ะ มาบวกกับสามสิบสองค่ะ แปดอ่ะเมื่อเมื่อมาบวกกับสองอ่ะมันจะได้สิบนะ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งเลยอ่า หกทดหนึ่งเป็นเจ็ดบวกกับสามเป็นสิบค่ะโอ้มันจะง่ายแล้วทีเนี้ยเมื่ออะไรก็ตามมันลงท้ายด้วยศูนย์นะแล้วทีเนี้ยเรามาบวกกับอีกจำนวนหนึ่งมันจะง่ายขึ้นนะคะหนึ่งร้อยบวกกับห้าสิบเจ็ดได้หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะง่ายมากเลยทีนี้ข้อที่หนึ่ง เราจับคู่อะไรดีอ่ะตัวนี้เป็นห้าลงท้ายด้วยเลขห้า ตัวนี้ลงท้ายด้วยเลขห้า ตรงนี้ตัวนี้ลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะ อะไรที่เหมาะสมที่สุดที่ควรจะเป็นคู่กัน น่าจะเป็นแปดสิบห้าคู่กับห้านะ แล้วเราก็ทำการบวกเลย ขออนุญาตทดตรงนี้ แปดสิบห้า ไปบวกกับห้าค่ะ แปดสิบห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่เอ่ยห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง แปดทดอีกหนึ่งเป็นเก้านะคะ ให้เราเอาผลลัพธ์ที่ได้ จากการที่เอาแปดสิบห้าไปบวกกับห้านะ นำมาใส่ตรงนี้เลย นี่ไงเราบวกกันได้เก้าสิบใช่ไหมคะใส่ลงไปตรงนี้เลยอ่าแล้วอีกช่องนึงใส่เลขอะไรก็คือเลขที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเราพักเอาไว้นะคะนี่นี่ที่ไม่ใช่คู่นะใส่ลงไปลอกนั่นเองลอกสี่สิบลงไปตรงนี้หลังจากนั้นเราทำการบวกเก้าสิบกับสี่สิบอีกครั้งหนึ่งค่ะเก้าสิบกับสี่สิบขออนุญาตบวกเลยได้หนึ่งร้อยสามสิบมันจะง่ายขึ้นแล้วถ้าหนูจับคู่ได้ถูกต้องนะคะอ้าวมาดูข้อสองดูที่หลักหน่วยค่ะเก้า เก้ากับหนึ่งอ่าหนูเอาคู่อะไรดีในข้อนี้หนูสามารถที่จะจับคู่หนึ่งกับเก้ากับตัวใดก็ได้นะคะให้เลือกตัวที่ง่ายที่สุดนะข้อนี้คุณครูขอเลือกยี่สิบเก้าคู่กับเจ็ดสิบเอ็ดลองมาบวกกันดูนะคะฝั่งนี้ยี่สิบเก้าบวกกับเจ็ดสิบเอ็ดค่ะเก้าบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คู่บวกของเราไงคะนี่ไงคู่บวกของเราคู่บวกของเราหนึ่งคู่กับเก้าหรือเก้าคู่กับหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งขึ้นก่อนก็ได้หนึ่งคู่กับเก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งสองทดหนึ่งเป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบเป็นหนึ่งร้อยค่ะอ้าวใส่เลยนะคะอันนี้เลขห้าสิบเก้ามาก่อนเราลอกห้าสิบเก้าใส่ลงไปก่อนตามลำดับนะคะนี่เลยเพราะว่าห้าสิบเก้ามาก่อนเราทำตามลำดับนะจะได้ไม่งงทีนี้เราเอายี่สิบเก้าอ่ะมาบวกกับเจ็ดสิบเอ็ดมันได้หนึ่งร้อยนะใช่ไหมคะเอาหนึ่งร้อยมาใส่ช่องหลังไงคะนี่เอามาใส่หนึ่งร้อยข้างหลังแบบนี้อืมโอ้คราวนี้บวกกันง่ายเลยห้าสิบเก้าบวกหนึ่งร้อยกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าค่ะเดี๋ยวคุณครูทำให้ดูเพียงแค่สองข้อข้ออื่นๆนักเรียนลองจับคู่ดูนะคะและบวกค่ะโอเคเดี๋ยวมาดูอีกหน้าหนึ่งนะคะอ่าอันนี้หน้าห้าสิบสองนะคะเราจะทำการบวกเป็นในแนวเส้นลูกศรนะคะเขาบอกว่าให้เติมผลบวกตามแนวเส้นลูกศรค่ะมาดูตัวอย่างสักหนึ่งหนึ่งเส้นนะคะที่คุณครูจะเลือกให้หนูนักเรียนดูลูกศรนะลูกอ่าอย่างเช่นเริ่มจากแปดสิบสี่นะถ้าไปตามแนวลูกศรตรงนี้แปดสิบสี่บวกห้าสิบบวกยี่สิบสี่อ่ะแล้วถ้าลูกศรนี้ล่ะสี่สิบหกบวกเก้าสิบบวกยี่สิบสี่ผลลัพธ์นำมาใส่ตรงนี้นะเดี๋ยวคุณครูขอเลือกสักหนึ่งเส้นนะคะเอาเป็นเส้นนี้ดีกว่า นี่คุณครูขอเลือกตรงนี้นะ หมดนี้เลย แปดสิบสี่บวกสิบบวกหกสิบหกผลลัพธ์เอาไปใส่ตามปลายลูกศรค่ะ ใส่ช่องนี้เลยค่ะ นี่เราต้องเลือกจับคู่อีกแล้วนะ มีหกสิบหก สิบ และแปดสิบสี่ อะไรควรจะคู่กันมากที่สุดเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ยังจำได้หรือเปล่าว่าอะไรคู่กับอะไร เดี๋ยวย้อนกลับไปดูก่อนนะ อะไรคู่กับอะไรเอ่ย อ่า นี่ไงคะ สี่คู่กับหกค่ะ เจอแล้วนี่ค่ะ เราจะจับคู่ตัวนี้นะคะ มาบวกกับตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวขอลบวงกลมนิดนึงนะ จะได้ไม่สับสนนะคะ อืม อ่ะ คุณครูจับคู่ หกสิบหก คู่กับ แปดสิบสี่ เลย อืม หกสิบหก บวก แปดสิบสี่ เอาตรงที่ว่างๆตรงนี้ทดเลขเลยนะคะ บวกได้ด้วย แปดสิบสี่ ค่ะ หก บวก สี่ เป็น สิบ ใส่เลขศูนย์ในหลักหน่วย นำเลขหนึ่งไปทดในตัวถัดไป หก บวก แปด เป็น สิบสี่ ทดอีกหนึ่งเป็น สิบห้า ค่ะ อ่า ได้แล้ว ถ้าคุณครูเขียนไปในแนวนอน มันก็จะได้แบบนี้นะคะ หกสิบหก เนี่ย มาบวกกับ สิบ ใช่ไหม แล้วก็บวกกับ แปดสิบสี่ ใช่ไหมคะ เราจับคู่ตัวนี้กับตัวนี้ ผลลัพธ์ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกับตัวไหนเอ่ยที่ยังไม่ได้บวก สิบ นั่นเอง บวกกับ สิบ นี่นะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกอีกสิบเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เอา หนึ่งร้อยหกสิบ ไปใส่ตรงไหนนักเรียน ใส่ช่องวงกลมด้านบนตรงนี้เลย หนึ่งร้อยหกสิบ นักเรียนน่าจะพอเข้าใจวิธีการทำการบ้านวันนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองฝึกจับคู่คู่บวกที่ถูกต้องนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยบวกในเลขลำดับต่อไปได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดทั้งสองหน้านี้ได้เลยค่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ